สวัสดีครับคุณผู้ฟังที่รักครับ คอลัมน์เฉลิมชัยยอดมาลัยนะครับซึ่งเขียนโดยคุณเฉลิมชัยยอดมาลัยคอลัมน์นี้ก็ตีพิมพ์อยู่ใน หนังสือพิมพ์แนวหน้านะครับแนวหน้ามั่นคงตรงไปตรงมาฉบับวันเสาร์ที่12ตุลาคมปีพุทธศักราช2567วันนี้คุณเฉลิมชัยให้ชื่อว่ากิตติรัตน์ ณ ระนอง White Lies เนื้อหาใจความเริ่มต้นคุณเฉลิมชัยบอกว่าอย่างนี้ครับ ผมบอกตรงๆนะครับแล้วก็อยากจะพูดให้มันชัดๆไปเลย บอกตรงๆพูดชัดๆโดยอาศัยข้อมูลจากทุกๆด้านแล้วเนี่ยผมสรุปได้ว่ากิตติรัตน์ ณ ระนองเนี่ย ไม่เหมาะสม กับตำแหน่งประธานคณะกรรมการธนาคารแห่งประเทศไทยไม่เหมาะสมด้วยประการทั้งปวง แล้วก็ต้องเตือนความจำกัน ว่ากิตติรัตน์ ณ ระนองคนนี้เนี่ย คือคนที่เคยเป็นรองนายกรัฐมนตรี คือคนที่เคยเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลัง ซึ่งก็รวมถึงเคยเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์ในสมัยที่ยิ่งลักษณ์ชินวัตรเป็นนายกรัฐมนตรี ถ้าถามว่ากิตติรัตน์มีงานการเมืองที่โดดเด่นอะไรบ้างเนี่ยนะครับคำตอบคือหายากครับหาแทบไม่เจอเลย แต่ถ้าเกิดถามว่าแล้วมีอะไรบ้างที่เป็นภาพลบของกิตติรัตน์อันนี้ตอบไม่ยากครับตอบไม่ยากเลยเพราะมีดังต่อไปนี้ครับอันดับแรกยุคที่กิตติรัตน์เป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังเนี่ยนะครับ กิตติรัตน์จงใจให้ข้อมูลตัวเลขเศรษฐกิจที่ไม่ตรงกับความเป็นจริง กิตติรัตน์แถลงตัวเลขเศรษฐกิจที่ทำให้คลาดเคลื่อนกับสื่อมวลชนจนได้รับการตั้งฉายาว่าเป็นการโกหกสีขาวหรือที่ภาษาอังกฤษใช้คำว่า white lies ต้องบอกและก็ต้องย้ำนะครับว่ากิตติรัตน์เนี่ยยอมรับหลังจากที่ถูกสื่อมวลชนและก็นักเศรษฐศาสตร์จับได้ว่าพูดเท็จเรื่องตัวเลขเป้าหมายการส่งออกของไทยในปี 2555 จนสุดท้ายกิตติรัตน์ต้องออกมายอมรับเองว่าตัวเองเนี่ยโกหกแต่อ้าง ว่าเป็นการโกหกสีขาวโกหกเพราะต้องการให้ภาพลักษณ์การส่งออกของไทยเนี่ยดูดี ซึ่งก็ต้องย้ำกันนะครับ ว่าการที่รัฐมนตรีมีพฤติกรรมจงใจจะโกหกในสาระสำคัญของตัวเลขที่มีผลโดยตรงต่อเศรษฐกิจ ไอ้พฤติกรรมแบบนี้เนี่ยมันเป็นพฤติกรรมมันเป็นการกระทำที่ไม่มีความรับผิดชอบอย่างที่สุดนะครับ เพราะว่าการโกหกแบบนี้จะส่งผลเสียโดยตรงต่อเศรษฐกิจของประเทศยังไงล่ะครับ การโกหกเนี่ย ไม่ว่าจะเป็นโกหกสีอะไรก็แล้วแต่นะครับแต่มันคือการพูดเท็จนะครับ การพูดเท็จก็คือการโกหกและคนโกหกไม่เคยรังเกียจการกระทำผิดไม่เคยมีคนโกหกรายไหนหรอกครับที่ไม่ทำผิด และก็ไม่เคยมีคนดีคนไหนจะกล้าพูดโกหกเหมือนกันนะครับ เพราะว่าการโกหกมันก็คือการโกหกบนยังค่ำนั่นแหละครับการโกหกจะเป็นสีขาวหรือเป็นสีแดงหรือว่าสีอะไรก็แล้วแต่มันก็คือการโกหกแต่ถ้าจะอ้างมาโกหกเพื่อให้ผู้ฟังเกิดความสบายใจ ก็ยังเป็นการโกหกที่อ้างแล้วฟังไม่ขึ้นเหมือนกัน เพราะว่าการโกหกเรื่องตัวเลขการส่งออกเนี่ยมันคือการทำร้ายประเทศนะครับ เป็นการทำลายเศรษฐกิจของประเทศแบบจงใจด้วยซ้ำไป นอกจากประเด็นกิติรัตน์โกหกเรื่องตัวเลขการส่งออกแล้วเนี่ยนะครับ ยังพบอีกว่ากิติรัตน์โกหกเรื่องการอนุมัติเงินสำหรับโครงการรับจำนำข้าว โดยบอกว่าต้องกู้เงิน 130,000 ล้านบาทเพื่อใช้ในโครงการนี้สำหรับฤดูการผลิต 2556 ถึง 2557 ซึ่งกิติรัตน์อยู่ในรัฐบาลรักษาการในขณะนั้น ตามมาตรา 181 วงเล็บ 3 โดยอ้างว่ากรณีรัฐบาลประกาศยุบสภาคณะรัฐมนตรี และรัฐมนตรีจะปฏิบัติหน้าที่ได้เท่าที่จำเป็นภายใต้เงื่อนไขเท่าที่กำหนดเท่านั้น คือต้องไม่กระทำการอันมีผลเป็นการอนุมัติงานหรือว่าโครงการ หรือมีผลเป็นการสร้างความผูกพันต่อคณะรัฐมนตรีชุดต่อไปแต่ปรากฏว่ากิติรัตน์กลับบอกว่ารัฐบาลรักษาการเนี่ยสามารถทำได้ โดยอ้างว่าเป็นโครงการต่อเนื่องไม่ใช่การอนุมัติโครงการใหม่ ด้วยการอ้างถึงมติคณะรัฐมนตรีเมื่อวันที่ 3 กันยายน 2556 ที่กำหนดวงเงินในโครงการรับจำนำข้าวนาปีฤดูการผลิต 2556 ถึง 2557 วงเงินทั้งหมด 270,000 ล้านบาท โดยอ้างว่าเป็นโครงการเดิมและอ้างได้ว่าเป็นกรอบวงเงินใหม่ที่ไม่เกี่ยวกับวงเงินเดิม 500,000 ล้านบาท แต่อย่างไรก็ตามเนี่ยนะครับก็ต้องย้ำว่าการเป็นรัฐบาลรักษาการเนี่ยทำไม่ได้หรอกครับเพราะผิดกฎหมาย เอาละเมื่อพูดถึงกิติรัตน์แล้วเนี่ย จะพบว่ากิติรัตน์คือคนที่ประกาศว่าธนาคารแห่งประเทศไทยจะต้องทำตามความต้องการของรัฐบาล แล้วกิติรัตน์ก็เคยประกาศชัดๆนะครับว่าต้องการที่จะปลดประสานไตรรัตน์วรกุลออกจากตำแหน่ง ผู้ว่าการธนาคารแห่งประเทศไทยเพราะ ไม่พอใจที่ประสานเนี่ยขัดขวางไม่ยอมให้รัฐบาลที่กิติรัตน์ดำรงตำแหน่งรัฐมนตรีนำเงินสำรองระหว่างประเทศออกไปถลุงเพื่อผลประโยชน์ในทางการเมืองของพรรคเพื่อไทย รวมไปถึงการจงใจผลักภาระหนี้กองทุนฟื้นฟูและพัฒนาระบบสถาบันการเงินให้กับธนาคารแห่งประเทศไทยรับผิดชอบ และยังรวมไปถึงการจงใจกดดันให้ธนาคารแห่งประเทศไทยเนี่ยลดอัตราดอกเบี้ยลงมาโดยอ้างว่าทำให้ค่าเงินบาทไม่แข็งค่ามากเกินไป ที่พูดมาทั้งหมดเนี่ยนะครับมันคือพฤติกรรมของกิติรัตน์ที่ปรากฏชัดในยุคที่ประสานไตรรัตน์วรกุลเป็นผู้ว่าการธนาคารแห่งประเทศไทย พอมาถึงยุคของเศรษฐพุทธสุทธิวาทนฤพุทธเป็นผู้ว่าการธนาคารแห่งประเทศไทย ปรากฏว่ากิติรัตน์ก็กดดันให้เศรษฐพุทธเนี่ยลดอัตราดอกเบี้ยนโยบายเช่นเดียวกัน กิติรัตน์จงใจกดดันเศรษฐพุทธในขณะที่กิติรัตน์มีตำแหน่งประธานที่ปรึกษานายกรัฐมนตรีเศรษฐาทวีสิน ข้อความที่กิติรัตน์พูดออกมาเนี่ยนะครับ เป็นคำพูดที่พูดมาโดยตลอด เป็นการกดดันธนาคารแห่งประเทศไทยมาโดยตลอด คนที่ตามข่าวเรื่องนี้จะเข้าใจตรงกันนะครับว่ากิติรัตน์ต้องการจะเปลี่ยนตัวผู้ว่าการธนาคารแห่งประเทศไทย เพราะว่าผู้ว่าการธนาคารแห่งประเทศไทยเนี่ยไม่ยอมทำตามความต้องการของรัฐบาล คุณเฉลิมชัยบอกว่าอย่างนี้ครับ ถ้าหากว่าสังคมไทยเรายังปล่อยให้นักการเมืองใช้อำนาจอย่างไม่ชอบธรรม เที่ยวไปก้าวก่ายเที่ยวไปแทรกแซงเที่ยวไปบีบคั้นข่มขู่ขู่เข็นผู้ว่าการธนาคารแห่งประเทศไทย ต้องทำตามความต้องการของนักการเมืองเพียงเพื่อผลประโยชน์ในทางการเมืองของนักการเมืองเนี่ย นั่นก็หมายความว่าประเทศไทยจะต้องเสียความน่าเชื่อถือและก็ความศรัทธาจากนานาชาติในเรื่องของนโยบายการเงินแล้วสุดท้าย มันจะทำให้เศรษฐกิจของประเทศเนี่ยล่มสลายในที่สุดนะครับ